เรื่องราวนี้นะคุณผู้ชมครับก็มีการแชร์กันและก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากเหมือนกันอยู่ในโลกออนไลน์ขณะนี้ สาวคนหนึ่งเธอมีการออกมาโพสต์ครับโพสต์โวยเลยนะครับบอกใบขับขี่เนี่ยหมดอายุถูกจับปรับ 10,000 และต้องติดคุก ตั้งคำถามบอกเกินไปไหม นี่งานนี้ชาวเน็ตก็วิจารณ์กันสนุกสนานสิครับก่อนที่สุดท้ายเรื่องนี้จะออกมาชัดเจนว่าทำไมค่าปรับมันถึงได้แพงขนาดนั้นและโทษถึงได้หนักขนาดนี้ เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์และแชร์กันอย่างมากในโลกโซเชียลนะครับเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมเมื่อวานนี้เนี่ยเพจ Facebook ชื่อดังอย่าง God of War V2 เนี่ยเขาได้มีการแชร์โพสต์ของชาวเน็ตรายหนึ่งที่โพสต์ว่าถูกตำรวจเรียกค่าปรับข้อหาใบขับขี่หมดอายุเป็นเงินถึง 10,000 บาท ใจดีครับลดให้เหลือ 5,000 อีก แล้วเธอก็มีการมาตั้งคำถามว่าค่าปรับขนาดนี้เนี่ยมันผิดปกติหรือไม่ อีกทั้งยังมีการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวด้วยนี่ครับโดยเธอเนี่ยระบุข้อความนะครับบอกว่าเกิดมาจึงเคยเจอใบขับขี่หมดอายุโดนปรับ 10,000 บาท คุยกันได้แบบเมตตาเหลือแค่ 5,000 ปรับแค่ 5,000 บาท อ่านเรื่องราวดูเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริง หนูไม่มีความรู้ด้านกฎหมายหากมีผู้รู้ช่วยบอกทีค่ะ ก่อนที่ใบขับขี่จะหมดอายุเราติดต่อขนส่งเพื่อต่ออายุใบขับขี่แล้วอยู่ในระหว่างดำเนินการแต่ถูกตำรวจจับแจ้งตำรวจไปแล้วว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการ แต่ตำรวจก็ยืนยันว่าต้องไปนอนคุกรอขึ้นศาลให้ศาลพิจารณาพิพากษา นี่เรากำลังคิดว่าศาลว่างขนาดนั้นเลยเหรอนอนคุกเหมือนไปทำใครตายเลย ถ้ามีเวลาว่าจะไปนอนคุกอยู่นะแต่เราไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้น อาหารที่ฟาร์มหมดพอดีเกษตรกรรออาหารโรงงานเพิ่งจะผลิตเสร็จเราก็รีบไปรับอาหารนี่ เขาก็มีข้ออ้างของเขานะครับอ้างมาโพสต์เนี่ย และก็บอกครับว่าเราไม่ได้เพิกเฉยต่อการหมดอายุของใบขับขี่ไม่ได้ตั้งใจจะทำผิดกฎหมาย แต่ยังไม่ถึงคิวอบรมสักทีไม่งั้นจะไปขนส่งทำไม ล่าสุดขนส่งให้ไปดำเนินการต่อในวันจันทร์ที่ 11 นี้ คำถามคือตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือไม่จะเอาอะไรกับเกษตรกรหรือคนทำมาหากินกันนักหนา นี่นะครับแล้วเธอบอกว่าเราส่งรถ10 ล้อไปรับอาหารที่โรงงานวิ่งรถเปล่าไปรับอาหารทะเบียนรถไม่ได้ขาดรถไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอะไรเลยไม่ได้ขับเร็วเกินไม่ได้แช่ขวา มีเฉพาะใบขับขี่คนขับหมดอายุประเด็นเดียวเท่านั้นโดนปรับ 5,000 แถมเขียนข้อหาในใบสั่งบิดเบือนไปจากความจริง จริงๆแค่ตักเตือนหรือปรับ 1,000 บาทก็เยอะมากแล้วมั้งเขาสำนึกและตระหนักถึงความผิดอยู่แล้วแต่นี่ปรับมาถึง 5,000 เกินไปนะ ด้วยภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ฝากไว้ให้คิดและเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกคนที่ได้อ่านเรื่องราวมาจนถึงตอนนี้ ค่าปรับแพงกว่าที่คิดไว้มากนี่คือข้อความที่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเธอเอามาโพสต์นะครับโวยค่าปรับแล้วก็บทลงโทษที่ตำรวจเนี่ยมีการลงโทษ ภายหลังที่เธอโพสต์ไปครับชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความเห็น ส่วนมากก็ระบุว่าค่าปรับแพงเกินไปสัก500ถึง1,000 บาทก็พอไหม ชาวเน็ตบางส่วนก็ให้ข้อมูลครับว่าสาเหตุที่ค่าปรับมันแพงเนี่ยเพราะเป็นใบขับขี่รถบรรทุกขนาดใหญ่ประเภทททหาร โทษจริงๆมันคือปรับไม่เกิน 40,000 จำคุกไม่เกิน2 ปีหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ แต่สิ่งที่มีการตั้งคำถามคือการให้จ่ายค่าปรับโดยการโอนเข้าบุคคลธรรมดาเนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะ นี่ จริงๆเนี่ยเขาออกมาให้ข้อมูลจริงเนี่ยโทษตามกฎหมายก็คือถ้ามันเป็นรถบรรทุกใหญ่เนี่ยค่าปรับเนี่ยมันอยู่ที่ 40,000 นะครับสูงสุดเนี่ย แต่เรื่องที่เป็นปัญหาก็คือมีการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวนี่แหละครับที่เป็นเรื่องใหญ่ ภาพตรงนี้หรือเปล่าต้องไปตรวจสอบกัน ข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ